บางคนคุยกันไปจนถึงเรื่องเซ็กแต่ไม่ได้กันก็มี เราก็จะกลายเป็นแค่คน follow IG กันดูสตอรี่ของกันและกัน ถึงคนใจง่ายและชอบคนง่าย อันนี้ขอพูดถึงในกรณีของคนที่โสดด้วยกันทั้งคู่แล้วกันนะ ถ้าพวก you ได้ contact หรือช่องทางการติดต่อจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่เรา match ด้วยในแอปหาคู่ร้านเหล้าร้านหนังสือร้านอาหารคอนเสิร์ตหรือจะบังเอิญเจอกันตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม เคยคิดไหมตอนแรกอะทำไมตอนที่เรา match กันแล้วอะเราถึงคุยกันสนุกสนานเฮฮาคุยแล้วเหมือนจะเข้ากันด้วยดีด้วยนะตบมุกโบ๊ะบ้าไปหมดเลย แต่แล้วครับทำไมอีกฝ่ายหนึ่งกลับปล่อยเบอร์เราซะงั้น จากที่แบบว่าปกติตอบกันไวมาก แล้วอยู่ดีๆเขาก็ตอบเราช้าลง บางครั้งเนี่ยเขาลงสตอรี่ไปเขายังไม่มีเวลาสักเสี้ยวหนึ่งเข้ามาตอบเราเลยด้วยซ้ำครับรู้ทั้งรู้ว่าเขาเห็นผ่าน notification ไปแล้วด้วย และเรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องถึงอาทิตย์หรอก 1-2 วันเนี่ยก็เห็นผลแล้ว ให้คิดแบบนี้นะครับ ช่วงแรกที่เราคุยกันอะไม่ว่าจะเป็นการ call หาหรือการพิมพ์แชทไปนะครับมันคือการแชร์ mindset ต่อกัน ว่าเราเป็นคนยังไงเขาเป็นคนแบบไหน ทีนี้เนี่ยพอเราคิดว่าคุยกับเขาแล้วสนุก happy รู้สึกดีจังคนคนนี้เปิดใจได้กับทุกเรื่องดีนะบางทีเนี่ยตัวเราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายเขาจะคิดยังไง บางที mindset ที่เขาและเราคิดว่าดีเนี่ยเราหรือเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้ มันจะมีบางจุดอยู่แล้วล่ะที่มันไม่คลิกกันครับแต่คนที่ชอบคนง่ายอ่ะเขาไม่ได้คาดคิดถึงขั้นนั้นไงเพราะบางคนก็เลือกที่จะไม่พูด และเลือกที่จะตามน้ำไปก่อน และกลับไปคิดไตร่ตรองหลังจากที่ได้ call หากันเสร็จก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่ชอบคนง่ายหรือไอคนที่ใจง่ายเนี่ยต้องรู้จักจัดการความรู้สึกของตัวเองนะครับเราเพิ่งรู้จักกันเองจริงไหมเราอาจจะหลงเขาเพราะเขาดูดี แต่งตัวดีหน้าตาดี แต่ถามความรู้สึกตัวเองนะครับว่าลึกๆในใจอ่ะเราหลงเขาหรือเราอยากได้เขากันแน่ต้องถามตัวเองนะจ๊ะไปฝึกไว้นะครับเพราะบางทีเนี่ยคนที่เราคุยด้วยเขาก็แค่อยากคุยและทำความรู้จักกับเราเฉยๆอ่ะบางคนคุยกันไปจนถึงเรื่องเซ็กแต่ไม่ได้กันก็มี และทีนี้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นแค่คน follow IG กันดูสตอรี่ของกันและกันจริงไหมอาจจะมี reply ทักไปหยอดๆผ่านสตอรี่บ้าง แต่ I เชื่อนะถ้าพวก you ยัง keep contact ต่อกันไว้อยู่อะสักวันถ้าพวก you ไม่ได้คบกันพวก you อาจจะได้กันเฉยๆก็ได้ แล้วแต่ช่วงจังหวะชีวิตและความต้องการของแต่ละคนครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้รู้จักคนหน้าใหม่เพิ่มนะ ได้เป็นพี่ได้เป็นน้องมันก็ไม่ได้เสียหายนี่สักวันเราอาจจะได้กับเขาก็ได้คิดในแง่บวก คิดในแง่ดี แค่นี้ ไป